สวัสดีครับทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง YouTube เสือพาไปอีกครั้งนะครับ
นี่เดี๋ยวใครเขาก็นาย
ตอนนี้พี่เสือพามาดูบรรยากาศนะครับ การย้ายร้านนะฮะ ของตลาดน้อยลุงพลที่อยู่ข้างๆบ้านลุงพลนั่นเองนะครับผม ตอนนี้แต่ละร้านค้าก็ได้ทยอยออกมาแล้วนะฮะทยอยขยายนะฮะพื้นที่จากจุดกึ่งกลางถนนออกมาทั้งหมด จากที่ทางการกำหนดไว้ขั้นต่ำต้อง9 เมตรแต่นะฮะ
ระวังวัยรุ่นนะมีอะไรมายัดอย่างนี้นะ
แต่ที่นี่นะฮะได้ทำเผื่อไว้ในเขตเชือกนี้13 เมตรนะฮะ
มาเรียกเป็นรูปเป็นร่างครับ
13 เมตรนะฮะ พี่หมอหนุ่มใหญ่วันไหนย้ายเมื่อไร
ครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขุดหลุมให้หมอหนุ่มครับพี่
อ๋อ
เดี๋ยวก็ทำให้ผมไม่มีปัญญาทำอะไรเลย
ครับ <laughs>
ต้องรอพี่เขาอย่างเดียวอ่ะ
ขอเรียกนะครับ พี่เสือพาไป
ครับ
ข้างหลังข้างหลังคุณครับ
ก็กล้อง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
บังก็มิดเลยเนาะเอาที่เหลือไปโอ้ย
พี่เสือพาไปอยู่เต็มจอเลยนะฮะตอนนี้นะฮะ
เต็มจอย
<laughs> นี่นะฮะก็คือบรรยากาศการ
เราบังกัน
ขายนะฮะที่อยู่ณปัจจุบันใช่ไหมครับซึ่งพอด้านหลังเขาย้ายเขาทำเสร็จเขาก็จะย้ายนะฮะสินค้าเหล่านี้กลับออกไปทางด้านนู้นนั่นเองนะฮะ นะสินค้าที่นี่ถูกมากเลยนะครับผมนะฮะ
ไม่ได้อยู่นี่หลายวันนะ
นี่นะ20บาท
อย่าลืมนะครับ
นะฮะถูกมากๆนะฮะ
ฝากซื้อนะครับ
นะ
พี่ครับ
กระเป๋าสวยๆเนี่ย150 บาทนะฮะ
พี่ครับ
ครับผม
ตรงหมวกผมนี่เขาเรียกว่าอ่านว่าอะไรนะครับ
ลูทินเซตบายมั่งมีครับผม
อ๋ออย่าลืมติดต่อใคร
ติดต่อเสือพาไปครับ
เสือไปโอเค
นะฮะสินค้าที่นี่ถูกมากนะฮะเป็นงานทำมืองานฝีมือนะฮะที่สำคัญคือเราได้อุดหนุนนะฮะช่วยชาวบ้านให้มีรายได้นะครับ นะฮะ ส่วนตรงนี้นะฮะเป็นร้านของน้องเบียร์นะครับผมจำหน่ายกล้วยทอดกล้วยฉาบนะหมากบอกกล้วยน้ำว้านะร้านน้องเบียร์นั้น ได้ย้ายแล้วนะฮะผม นะได้ย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือแนวที่มีการย้ายตามที่พี่เสือเล่าให้ฟังนะฮะคือแนวตรงนี้นะฮะ คือแนวตรงนี้นะฮะซึ่งนับแล้วนะฮะวัดแล้วนะฮะ13 เมตรนะฮะ13 เมตรจากกึ่งกลางตรงนี้นะฮะเรานับจากจุดกึ่งกลางนี้นะผมหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดคิดว่า จุดเส้นขาวนี้แต่ไม่ใช่นะฮะ ต้องเป็นเส้นกลางตรง กลางถนนนะฮะ นี่ก็คือร้านพี่หมอหนุ่มนะฮะซึ่ง จะย้ายพรุ่งนี้นะฮะน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะ เดี๋ยวรอตอนค่ำเนี่ยรอทาง พี่ช่างเขา นะฮะ ขุดดินย้ายเสา เตรียมเสาลงเสาอะไรเรียบร้อยก่อนนะร้านพี่หมอหนุ่มถึงจะย้ายมานะเนื่องจากช่างมีน้อยนะฮะต้องค่อยๆขยับ ไปทีละร้านทีละร้านนะฮะ ส่วนตรงนั้นก็คือบ้านลุงพลนั่นเองนะฮะนี่คือบรรยากาศการย้ายร้านของตลาดน้อยลุงพลนะฮะที่พี่เสือพามาอัปเดตนั่นเองนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ